อธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูทุกสิ่งเป็นไปได้ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ วันนี้เพื่อนพันธกิจนำ ข่าวดีมาบอกพี่น้องทุกท่านนะครับว่าทุกคนสามารถอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าได้สำหรับทุกเรื่องที่เรากำลังทุกข์ร้อนในจิตใจในหัวใจของเรานะครับโดยพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 6 ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับการอธิษฐานดังนี้ครับ ส่วนท่านเมื่ออธิษฐานจงเข้าในห้องชั้นใน เมื่อ ปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้สถิตในที่ลี้ลับและพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่าน ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระคำของพระเจ้าที่เป็นจริงและเป็นชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ พระคัมภีร์สอนเรานะครับว่าส่วนเราเมื่อ อธิษฐานจงเข้าไปในห้องชั้นในและเมื่อปิดประตูแล้วจงอธิษฐานต่อพระเจ้า ห้องชั้นในหมายถึงสถานที่ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นห้องนอนของเราหรือห้องส่วนตัวอาจจะเป็นห้องทำงานของเราที่ ใช้เป็น ทำงานหรือห้องส่วนตัวของเรานะครับที่มีความเป็นส่วนตัวและพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อปิดประตูลงกลอนแล้วนะครับ อาจจะไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินแต่ในเวลานั้นจงรู้ว่าพระเจ้าทรงได้ยินพระเจ้าทรงเห็น ทุกสิ่งที่เราทำอยู่นะครับเหมือนผมกำลัง สอนพี่น้องบอกกับพี่น้องในเวลานี้ห้องนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับผมก็บอกกับพี่น้องนะครับแล้วก็พระเจ้าทรงเห็นพระเจ้าทรงได้ยินนะฮะนี่คือสถานที่ เป็นส่วนตัวพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเรา เข้ามาในห้องชั้นในเราปิดประตูแล้วเราอธิษฐานแล้วและอธิษฐานต่อพระเจ้าผู้สถิตในที่ลี้ลับพระองค์ ทรงเห็นในที่ลี้ลับก็จะประทานบำเหน็จแก่เรานะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อเช้านี้นะครับพี่น้องครับในช่วงเช้าช่วงประมาณตี 5กว่าๆนะครับผมนอนเนี่ยนะฮะใกล้ที่จะตื่นแล้วนะครับก็มีอาการตะคริวขึ้นที่ขาซ้ายนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกใครในบ้านนะครับภรรยาผมไม่ได้บอกนะฮะผมก็ลุกนั่งขึ้นทันทีนะครับแล้วก็อธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจนะง่ายๆนะครับด้วยคำว่าในนามพระเยซู ตะคริวจงลงไปผมก็พูดแค่นี้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับชั่วอึดใจเดียวนั้นนะฮะ อาการปวดตะคริวเนี่ยก็ ลงจากขาของผมนะครับคำว่าลงเนี่ยหมายความว่าอาการปวดอาการเกร็งเนี่ยมันหายไปนะครับมันหายไปไม่มีการปวดนะครับไม่มีแบบต้องมา ร้องโอดโอยอีกนะครับผมอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจและการอธิษฐานของผมนั้นไม่ต้องตะโกนนะครับไม่ต้องขู่คำรามใดๆทั้งสิ้นเพราะเราอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูดังนั้นพี่น้องที่รักครับเมื่อเราอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูแม้ว่าจะเป็นห้องลับของเรานะครับห้องส่วนตัวของเราพระเจ้าทรงได้ยินพระองค์ทรงเห็นเพราะว่าเราไม่ได้อธิษฐานในนามของเราแต่เรากำลังอธิษฐานในนามของพระเยซูและขอความช่วยเหลือจากพระองค์อย่างทันท่วงทีในเวลานั้นๆนะครับดังนั้นเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่เราจะฝึกฝนในการอธิษฐานและให้รู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูทุกสิ่งเป็นไปได้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณที่ติดตามเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ